สหวิทยาเขตที่ 4 นะครับ เรือหลวงภาชีนุสรณ์ กีฬาเอ่ยกีฬาสามัคคี เรือหลวงภาชีนุสรณ์รวมแข่งขัน ทุกโรงเรียนเพียรมุ่ง มาประชัน ต่างยึดมั่นแพ้ชนะ รู้ อภัย ขบวนพาเหรดเทิดพระเกียรติองค์ราชา อีกเสนอภูมิปัญญา ข้ายิ่งใหญ่ อยุธยาแหล่งเรียนรู้คู่คนไทย พร้อมคว้าชัยในกีฬาปาริชาติ เกม ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนพาเหรดของสหวิทยาเขตเรือหลวงภาชีนุสรณ์ด้วยค่ะ
ที่นี่มันมีโรงเรียนทะเลาะกันตีกันไม่ปลอดภัยตีกัน ตีกันไม่ได้
ขบวนพาเหรดของสหวิทยาเขตเรือหลวงภาชีนุสรณ์วงดุริยางค์จากโรงเรียนอยุธยานุสรณ์ ครูผู้ควบคุมวงดุริยางค์นางสาวดวงธิดาเจริญสุข ผู้อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการดร.ถาวรทิพย์โสต
ขบวนต่อจากของวงดุริยางค์นะครับ ก็จะเป็น ท่านผู้บริหารนะครับ จากสหวิทยาเขตเรือหลวงภาชีนุสรณ์นะครับ
สหวิทยาเขตเรือหลวงภาชีนุสรณ์ประกอบด้วย 5 โรงเรียนได้แก่ โรงเรียน อยุธยานุสรณ์ โรงเรียนท่าเรือนิตยานุกูล โรงเรียนท่าหลวงวิทยานุกูล โรงเรียนนครหลวงอุดมรัฐวิทยา และโรงเรียนภาชีสุนทรวิทยานุกูล
ขบวนที่ 1 จงรักภักดีชาติ ฉลองราช 72 พรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 มิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ขบวนที่ 2 ทัศนาแหล่งเรียนรู้คู่สหวิทยาเขต สหวิทยาเขตเรือหลวงภาชีนุสรณ์ตั้งอยู่ในอำเภอพระนครศรีอยุธยา อำเภอภาชี อำเภอนครหลวง อำเภอท่าเรือ ในแต่ละอำเภอมีแหล่งเรียนรู้สำคัญหลายแห่ง วังจันทร์เกษมงามโชติช่วง วังจันทร์เกษมสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา เพื่อใช้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงใช้เป็นกองบัญชาการรับศึกหงสาวดี ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะขึ้น เพื่อใช้เป็นที่ประทับเวลาที่พระองค์เสด็จประพาสพระนครศรีอยุธยา ปราสาทนครหลวงนามเลื่องชื่อ ปราสาทนครหลวง อำเภอนครหลวง สถานที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ด้านในปราสาทมีรอยพระพุทธบาทตามความเชื่อทางพุทธศาสนา เมื่อผู้ใดได้สักการะจะเป็นมงคลสูงสุดแก่ชีวิต วัดสตือกราบหลวงพ่อโต วัดสตือแห่งอำเภอท่าเรือ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ตามความเชื่อของประชาชนที่เข้ามาสักการะกราบไหว้ มักจะขอพรให้สมความปรารถนา หากสำเร็จผลก็จะมีการแก้บนด้วยการรำถวาย วัดตะโกบารมีหลวงพ่อรวย วัดตะโกวัดดังในอำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีพระเกจิอาจารย์ดัง หลวงพ่อรวยปาสาธิโก เชื่อกันว่าหากใครได้เข้ามากราบไหว้สังขารหลวงพ่อรวย จะมีโชคลาภและสมหวังในสิ่งที่ตนปรารถนา
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันโก ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามมหา เจดีย์
ขบวนที่ 3 ปราชญ์วิเศษภูมิปัญญา ภูมิปัญญาชาวอำเภอนครหลวง ขนมกายศาสตร์ ผลิตภัณฑ์โอท็อปสินค้าระดับภูมิภาค 4 ดาว ของฝากจากอำเภอนครหลวง ภูมิปัญญาชาวอำเภอภาชี นอกจากจะมีแหล่งเรียนรู้สำคัญหลายแห่ง ยังมีเห็ดฟางรสชาติดี ผลิตผลทางการเกษตรที่เป็นสินค้าชุมชนสร้างรายได้ให้กับชาวภาชี ภูมิปัญญาชาวอำเภอท่าเรือ พื้นที่ริมแม่น้ำป่าสัก มีเขื่อนพระราม 6 ภูมิปัญญาชาวอำเภอพระนครศรีอยุธยา ปลาตะเพียนสาร เป็นเครื่องแขวนที่ทำจากใบลานสินค้าโอท็อปที่สร้างรายได้ให้ กับชาวพระนครศรีอยุธยา การแสดงรำสร้างสรรค์ชุดไทยเนรมิตวิจิตรเครื่องจักสานผ่านกรุงเก่า เป็นการนำเอาเครื่องจักสานมาประกอบการแสดงได้อย่างสวยงาม ขอเสียงปรบมือให้กับรำสร้างสรรค์ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขบวนที่ 4 ทัพนักกีฬาต้านยาเสพติด ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับนักกีฬาของเราด้วยครับ การจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับ เพื่อเป็นการปลูกฝังให้กับนักเรียนนะครับ มีน้ำใจนักกีฬานะครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ และตามด้วยขบวน ต้านภัยยาเสพติดนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับสหวิทยาเขตที่ 4 เรือหลวงภาชีนุสรณ์